สำหรับลองวีคเอนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าได้รับการในพื้นที่นะครับได้รับการตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับ ก็ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มในในหลายๆโรงแรมนะครับแล้วก็ได้สอบถามไปทางร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็มีลูกค้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากครับก็ผมว่าด้วยมาตรการผ่อนคลายนะครับแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ลดลงนะครับแล้วก็เรานักท่องเที่ยว ก็อัดอั้นนะครับอึดอัดมานานนะครับก็ได้ปลดปล่อยแล้วก็ประกอบกับเป็นลองวีคเอนด้วยนะครับทุกคนก็เลยมาใช้วันหยุดในการพักผ่อนในเมืองพัทยานะครับตอนนี้ ลูกค้าส่วนมากจะใช้ของโครงการของรัฐนะครับก็คือเราเที่ยวด้วยกัน นะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็อันนี้เป็นเฟสสามแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มมีความเข้าใจในระบบการใช้งานนะครับแล้วก็ ก็ก็ตรงนี้เนี่ยก็มากระตุ้นให้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในพื้นที่พอสมควรนะครับส่วนราคาโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้โรงแรมเนี่ยก็ ก็ลดกันกระหน่ำแล้วฮะลดกันราคาพิเศษสุดๆเพื่อดึงดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ไม่ได้เพิ่มจำนวนมากนะครับถึงแม้จะมีข่าวในเรื่องของการที่จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วนะครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ กระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยวกันเฟสสามนะครับก็มีการนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันทะเบียนเมื่อวันที่
แต่ตอนนี้ทุกคนก็ยัง ยังคงประเมินอยู่นะครับแล้วก็
ยี่สิบสี่กันยายนกันนะครับจะให้สิทธิพี่น้องประชาชนโดยรัฐบาลสนับสนุนค่าโรงแรมขึ้นมากกว่าสามร้อยหก
คาดการณ์ว่าในช่วงแรกเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยคงยังไม่มาก ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะเปิดนะครับก็ยังคงชะลออยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเท่าที่ทราบมาก็เริ่มมีการวางแผน นะครับว่าถ้ามัน feedback มันดีเนี่ยก็คงจะกลับมาเปิดภายในต้นปีหน้า ก็ ตอนนี้ต้องดูตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับเราก็ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยก็ลดลงนะครับจากก่อนเนี่ยเป็นสี่หลักพันกว่านะตอนนี้เหลือสักสองร้อยกว่านะครับก็ถ้ามันควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีนะครับ ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ทุกคนอึดอัดนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็คงเข้ามาในพื้นที่เข้ามาพอสมควร นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรการในการจัดกิจกรรมต่างๆถ้าผ่อนคลายให้จัดกิจกรรมได้มากขึ้นเนี่ยเช่นในพื้นที่เนี่ยจะมีพัทยามิวสิกแล้วก็มีงานพลุซึ่งตอนนี้ทราบมาว่าโดยเฉพาะงานพลุเนี่ย หลายโรงแรมเต็มไปหมดแล้วเต็มไปตั้งล่วงหน้าตั้งนานแล้วอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าจริงๆแล้วก็เรายังมีนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อและนักท่องเที่ยวที่อยากจะเข้ามาพักผ่อนในพื้นที่พอสมควรครับ
ช่วงเอ่อ long weekend ที่ผ่านมาผลประกอบการเอ่อธุรกิจในเครือเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ในเครือ Flipper นะครับทั้งหมด สี่แห่งเนี่ยนะครับก็โดยภาพรวมนะครับก็ถือว่า ดีพอสมควรในช่วงของ long weekend ที่ผ่านมาโดยเฉพาะวันเสาร์นะครับวันเสาร์เนี่ย โดยเฉลี่ยแต่ละ โรงแรมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใน long weekend ที่ผ่านมา
สวัสดีครับ
แล้วก็สิ่งที่
ครับ
สนับสนุนในเรื่องของการเดินทางจริงก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
อะไรนะเขาเรียกว่า
นะครับที่นักท่อง
full frame เหรอ
ใช่ใช่ครับ
เที่ยวเนี่ย
ว่าอะไรไง
ใช่ full frame
ได้นำมาใช้เยอะพอสมควรก็ถือว่าเป็นนโยบายรัฐบาลที่ ที่กระตุ้นเศรษฐกิจทำให้การเข้าพักในเมืองพัทยาเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับ
หมายถึงว่าเป็น มีแผนการที่ในการเปิดเมือง
การเปิดเมืองวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยนะครับเราก็มองว่าก็ยังคงต้องอาศัยตลาดคนไทยต่อไปจน
สำหรับ long weekend ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าได้รับการในพื้นที่นะครับได้รับการตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับ
จนสิ่งที่เราเห็นสัญญาณ การมีจองของต่างชาตินะครับที่ที่แต่ยังไม่เยอะนะฮะผมว่าหลังจากสิบห้า
ก็ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มใน
ธันวาคมไปแล้วเนี่ยน่าจะเห็นเข้ามาบ้างแต่ก็คง
ในหลายๆโรงแรมนะครับแล้วก็ ได้สอบถามไปทางร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็มีลูกค้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากครับ
คงไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็คือสืบเนื่องจากการ
ก็
ผ่อนผันมาตรการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยทำให้
ผมว่าด้วยมาตรการผ่อนคลายนะครับแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ลดลงนะครับ
นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยมีความ
แล้วก็เรานักเที่ยว
ผ่อนคลายแล้วก็มีความกังวลลดลงพอสมควรในการที่
ก็อัดอั้นนะครับอึดอัดมานานนะครับก็ได้ปลดปล่อยแล้วก็ประกอบกับเป็นลองวีคเอนด้วยนะครับทุกคนก็เลยมา
ที่จะต้องมาใช้มาตรการเดิมในการกักตัวอะไรเนี่ยมันก็ทำให้
ใช้วันหยุดในการพักผ่อนในเมืองพัทยา
ความน่าสนใจของนักท่องเที่ยวที่จะตัดสินใจเดินทางเข้ามาเนี่ยไม่มีแต่พอผ่อนคลายแล้วเนี่ย
ตอนนี้ ลูกค้าส่วนมากจะใช้ของโครงการของรัฐนะครับก็คือเราเที่ยวด้วยกัน
เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีมากขึ้น
นะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็
ก็คงต้องรอสัก กลางธันวาไปอะฮะเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวเป็นพีคช่วงพีคสุดๆนะครับ
อันนี้เป็นเฟสสามแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มมีความเข้าใจในระบบการใช้งานนะครับแล้วก็ ก็ก็ตรงนี้เนี่ยก็มากระตุ้นให้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในพื้นที่พอสมควรนะครับส่วนราคาโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้โรงแรมเนี่ยก็ ก็ลดกันกระหน่ำนะฮะลดกันราคาพิเศษสุดๆเพื่อดึงดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ไม่ได้เพิ่มจำนวนมากนะครับถึงแม้จะมีข่าวในเรื่องของการที่จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วนะครับแต่ตอนนี้ทุกคนก็ยังยังคงประเมินอยู่นะครับแล้วก็ คาดการณ์ว่าในช่วงแรกเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวที่กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยคงยังไม่มากก็ยังไม่คุ้มค่าที่จะจะเปิดนะครับก็ยังคงชะลออยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเท่าที่ทราบมาก็เริ่มมีการวางแผนนะครับว่าถ้ามัน feedback มันดีเนี่ยก็คงจะกลับมาเปิดภายในต้นปีหน้านะครับก็ ตอนนี้ต้องดูตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับเราก็ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยก็ลดลง นะครับจากก่อนเนี่ยเป็นสี่หลักพันกว่านะตอนนี้เหลือสักสองร้อยกว่านะครับก็ถ้ามันควบคุมการแพร่ระบาดได้ได้ดีนะครับนะ บรรยากาศผ่อนคลายนะครับผมว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ทุกคนอึดอัดนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็คงเข้ามาในพื้นที่เข้ามาพอสมควร นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรการในการจัดกิจกรรมต่างๆถ้าผ่อนคลายให้จัดกิจกรรมได้มากขึ้นเนี่ยเช่นในพื้นที่เนี่ยจะมีพัทยามิวสิกแล้วก็มีงานพลุซึ่งตอนนี้ทราบมาว่าโดยเฉพาะงานพลุเนี่ย หลายโรงแรมเต็มไปหมดแล้วเต็มไปทั้งล่วงหน้าตั้งนานแล้วอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าจริงๆแล้วก็เรายังมีนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อและนักท่องเที่ยวที่อยากจะเข้ามาพักผ่อนในพื้นที่พอสมควรครับ
ช่วงลองวีคเอนที่ผ่านมาผลประกอบการเอ่อธุรกิจในเครือเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ในเครือฟลิปเปอร์นะครับทั้งหมด สี่แห่งเนี่ยนะครับก็โดยภาพรวมนะครับก็ถือว่า ดีพอสมควรในช่วงของ long weekend ที่ผ่านมาโดยเฉพาะวันเสาร์นะครับวันเสาร์เนี่ย โดยเฉลี่ยแต่ละ โรงแรมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใน long weekend ที่ผ่านมา แล้วก็สิ่งที่สนับสนุนในเรื่องของการเดินทางจริงก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน นะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้นำมาใช้เยอะพอสมควรก็ถือว่าเป็นนโยบายรัฐบาลที่ที่กระตุ้นเศรษฐกิจทำให้การเข้าพักในเมืองพัทยาเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับ
หมายถึงมันเป็นสม มันเป็นสัญญาณที่ดีของการรับเปิดเมืองด้วยไหมคะ
การเปิดเมืองวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยนะครับเราก็มองว่าก็ยังคงต้องอาศัยตลาดคนไทยต่อไปจน จนสิ่งที่เราเห็นสัญญาณ การมีจองของต่างชาตินะครับที่ที่แต่ยังไม่เยอะนะฮะผมว่าหลังจากสิบห้า ธันวาคมไปแล้วเนี่ยน่าจะเห็นเข้ามาบ้างแต่ก็คง คงไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็คือเสืบเนื่องจากการ ผ่อนผันมาตรการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยทำให้ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยมีความผ่อนคลายแล้วก็มีความกังวลลดลงพอสมควรในการที่ที่จะต้องมาใช้มาตรการเดิมในการกักตัวอะไรเนี่ยมันก็ทำให้ ความน่าสนใจของนักท่องเที่ยวที่จะตัดสินใจเดินทางเข้ามาเนี่ยไม่มีแต่พอผ่อนคลายแล้วเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีมากขึ้น ก็คงต้องรอสัก กลางธันวาไปอะฮะเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวเป็นพีคช่วงพีคสุดๆนะครับ